ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายอาตมา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจฟังดูละเอียดอ่อน แต่เป็นเรื่องที่พระพุทธศาสนาได้เมตตาชี้ทางไว้ นั่นคือเรื่องของสัมภเวสีโยม หลายท่านอาจเคยได้ยินคำนี้ หรือบางท่านอาจกำลังกังวลใจ เพราะมีญาติจากไปอย่างกระทันหัน เรามาทำความเข้าใจกันอย่างง่ายๆนะโยมคำว่าสัมภเวสีในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงดวงจิตที่ยังแสวงหาที่เกิด โยมลองนึกภาพตามนะโยม เหมือนคนที่เพิ่งออกจากบ้านหลังเก่า แต่ยังเข้าบ้านหลังใหม่ไม่ได้ จะกลับบ้านเก่าก็ไม่ได้เดินวนเวียนอยู่ด้วยความลำบาก ดวงจิตเหล่านี้ คือผู้ที่จากไปก่อนอายุไข ด้วยอำนาจของกรรมที่มาตัดรอน ที่เรียกว่าอุปฆาตกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ ถูกฆาตกรรม หรือจากไปด้วยเหตุที่ไม่คาดคิด ในเวลานี้ บุญหรือบาปที่ท่านทำไว้ยังไม่ถึงเวลาส่งผล ทำให้ท่านยังไม่มีที่ไป ทางนรกก็ยังไม่ต้องการ ทางสวรรค์ก็ยังไม่เปิดรับ ต้องทนทุกข์ทรมาน แสวงหาที่อยู่ที่กินด้วยความยากลำบาก นี่คือสภาพของสัมภเวสีนะโยม แล้วเราจะช่วยท่านได้อย่างไร หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ท่านได้เมตตาสอนไว้ว่า ไม่ต้องทำบุญใหญ่โตนะโยม แต่ขอให้ทำบุญให้ได้ บุญที่บริสุทธิ์ชัดเจน เป็นขั้นเป็นตอนง่ายๆ อันดับแรก หาอาหารที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเบียดเบียนชีวิต ไม่ต้องมีเหล้ายาปลาปิ้ง และที่สำคัญไม่ต้องทุบแม้แต่ไข่สักฟองเดียว ให้เป็นบุญที่บริสุทธิ์จริงๆ ประการที่สอง เตรียมผ้าไตรหนึ่งไตร และพระพุทธรูปหนึ่งองค์ จากนั้นนิมนต์พระสงฆ์มารับสังฆทานที่บ้าน ทำอย่างเงียบๆ ด้วยจิตที่ตั้งมั่น และประการสุดท้ายซึ่งสำคัญที่สุดนะโยม คือเมื่อทำบุญเสร็จแล้ว ให้อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ดวงจิตนั้นโดยเฉพาะ ไม่ต้องแบ่งให้ใครทั้งหมด หากเราทำเช่นนี้ โยมเชื่อไหมว่า ดวงจิตของสัมภเวสีเหล่านั้น จะได้รับผลบุญทันทีนะโยม ท่านจะมีความสุข มีความผ่องใส มีความอิ่มเอิบ และเมื่อถึงเวลาที่บุญและบาปของท่านส่งผล หรือถึงอายุขัยที่แท้จริง ท่านก็จะสามารถไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปถึงสวรรค์ก่อนได้เลยนะโยม ธรรมะเรื่องนี้มาจากความเมตตาของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ซึ่งล้วนแล้วแต่อิงตามหลักพระไตรปิฎกที่สอนให้เราเข้าใจเรื่องของกรรมและภพภูมิต่างๆ โยมอาตมาหวังว่าธรรมะที่แบ่งปันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และช่วยให้โยมคลายความสงสัย และกังวลใจลงได้บ้างนะ